ลงทุนศาสตร์ PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันวันนี้นะครับก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมจะมาชวนทุกคนคุยนะครับที่ผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีจังนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่า น่าพูดถึงเหมือนกันนะในเรื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเอา AI นะครับแล้วก็การเอา robot มาใช้ในตลาดหุ้นนะครับหลายคนก็ถามผมว่าเอ้ยพี่คิดว่าวันหนึ่ง AI robot จะมาแทนนักลงทุนได้ไหมนะครับ สิ่งที่ผมตอบคือได้ครับ แต่มีคำอธิบายยาวมากอาจจะเป็น10นาทีซึ่งแน่นอนต้องฟังใน PODCAST ครับแต่คำตอบของผมคือได้นะครับจริงๆแล้วตลาดหุ้นนะครับมี ลักษณะอย่างหนึ่งนะครับที่เรียกว่าลักษณะของตลาดมีประสิทธิภาพนะครับตลาดที่มีประสิทธิภาพนะครับก็คือตลาดที่ทุกคนใน ตลาดหุ้นเนี่ยได้รับข้อมูลข่าวสารในระดับที่เท่าเทียมกัน นะครับสภาพคล่องสูงมากนะครับสามารถกระทำได้โดยอิสระทุกคนมีความรู้ความเข้าใจเป็นนักลงทุนที่เก่งกาจเท่ากันหมดถึงข้อมูลได้เท่ากันหมดสามารถทำธุรกรรมทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เท่ากันหมด อันนี้เรียกว่าตลาดมีประสิทธิภาพครับถ้าอยู่ในตลาดมีประสิทธิภาพเนี่ยคุณจะไม่สามารถทำกำไรได้เลยที่เหนือกว่าตลาดหุ้นเพราะคือไม่มีวันชนะดัชนีได้เลยเพราะว่า ทุกคนคือดัชนีทุกคนเท่ากันหมดทุกคนรู้เหมือนกันหมดทุกคนเก่งเท่ากันหมดดังนั้นไม่ว่าคุณจะลงทุนยังไงอ่ะคนอื่นก็จะคิดเหมือนคุณและทำแบบเดียวกับคุณราคาหุ้นก็จะวิ่งแบบเดียวกับที่คุณเข้าใจและตัดสินใจดังนั้นไม่ว่ายังไงคุณก็ชนะตลาดไม่ได้ครับวิธีเดียวที่จะลงทุนคือลงทุนแบบ passive income พูดผิดครับ passive investment ก็คือการลงทุนแบบเชิงรับก็คือซื้อดัชนีไปแล้วก็หวังให้ธุรกิจโตจำกัดค่าธรรมเนียมให้ต่ำที่สุดแล้วก็ไม่ต้องสนใจมันมากครับปล่อยมันไปอันนี้คือตลาดมีประสิทธิภาพตลาดไม่มีประสิทธิภาพคือคนแต่ละคนเก่งไม่เท่ากันเข้าถึงข้อมูลได้ไม่เท่ากันการความสามารถในการทำธุรกรรมไม่เท่ากันสภาพคล่องไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยมันจะมีคนที่สามารถทำกำไรได้เหนือกว่าคนอื่นได้นะครับซึ่ง จุดสำคัญที่สุดก็คือคนในตลาดมีความรู้ไม่เหมือนกันหรือตีความสภาพตีความหุ้นตีความธุรกิจไม่เหมือนกันนะครับ ตลาดที่ไม่มีประสิทธิภาพขั้นสุดเนี่ยครับสิ่งที่ทำกำไรงายที่สุดก็คือ technical นะครับ technical investment หรือว่าการลงทุนเชิง technical เนี่ยจะทำกำไรได้ดีนะครับเนื่องจากดูพฤติกรรมของกราฟนะครับแล้วก็สามารถลงทุนได้ตามเขาเรียกว่าลงทุนได้ตาม ลงทุนได้ตาม volume ของตลาดว่าตลาดหุ้นเทไปทางไหนก็ลงทุนตามกระแสตลาดไปเนื่องจากตลาดหุ้นที่ไม่มีประสิทธิภาพมากๆเนี่ยสภาพของพื้นฐานต่างๆเนี่ยมันจะมักไม่ค่อยแสดงผลออกมาเช่นหุ้นดีก็อาจจะถูกมากๆก็ได้หรือหุ้นที่ไม่ดีก็อาจจะแพงมากๆก็ได้ดังนั้นการลงทุนแบบ VI ก็อาจจะไม่ได้ให้ผลตอบแทนที่ดีก็ได้เพราะว่าตลาดหุ้นก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะตลาดหุ้นไม่รู้ว่าหุ้นต้อง PE เท่าไหร่ฉันก็ซื้อไปเรื่อยๆตัวนี้ซื้อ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 ฉันก็ซื้อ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 กันตามตัวนี้ขาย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 ฉันก็ขายขายขายกันตามนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือใช้ technical analysis นะครับก็ดูว่า volume เข้าตัวไหนสัญญาณซื้อเข้าตัวไหนก็ซื้อตามถึงเวลาขายก็ขายแล้วก็ทำกำไรกับมันนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นที่ไม่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ จุดตรงกลางระหว่างหุ้น ตลาดหุ้นที่มีประสิทธิภาพกับไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยก็คือตัดมันก็คือกลางๆนะครับจุดกลางๆนั่นแหละเป็นจุดที่ VI มักจะทำกำไรได้ดีนะครับเพราะว่า 1 คือตลาดหุ้นมี perception มีความรับรู้เกี่ยวกับพื้นฐานธุรกิจมาบ้างนะครับแล้วก็พอจะเข้าใจว่าหุ้นไหนควรจะมีมูลค่าเท่าไหร่ดังนั้นการที่เราซื้อดักไว้เนี่ยก็มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นมาถึงมูลค่าที่เราตัดสินใจแน่นอนว่าในระยะนี้เนี่ยเทคนิคก็มีประโยชน์อยู่บ้างแต่ก็จะไม่ได้มีประโยชน์เท่ากับตลาดหุ้นที่ไม่มีประสิทธิภาพแบบเต็มๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตลาดหุ้นมีประสิทธิภาพขึ้นมาระดับหนึ่งเนี่ยตัวพื้นฐานธุรกิจเนี่ยมักจะชี้นำราคาตลาดได้ดังนั้น VI เนี่ยมักจะทายอนาคตได้ค่อนข้างจะแม่นกว่าเทคนิคอลเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่คือหัวใจของเทคนิคอลหรือปรัชญาเทคนิคอลเนี่ยคือบอกว่าราคาได้สะท้อนทุกปัจจัยในตลาดไปหมดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้า VI มองภาพเก่งๆแล้วก็สามารถวิเคราะห์ภาพอนาคต3ปี5ปีได้โดยที่ตลาดยังไม่รับรู้คือตลาดยังไม่ได้สนใจภาพไกลขนาดนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะซื้อหุ้นถูกๆได้นะครับดังนั้นเนี่ย ตลาดหุ้นที่มีประสิทธิภาพระดับกลางๆคือไม่ได้มี 100% หรือว่าไม่มีขนาดนั้นนะครับการลงทุนแบบ VI หรือปัจจัยพื้นฐานเนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่ดีได้คือยังสามารถหาเงินจากตลาดนี้ได้นะครับ คำถามคือตลาดหุ้นจะไปทางไหนหมายถึงว่ามันจะไปทางมีประสิทธิภาพ 100% ได้หรือไม่นะครับคำตอบของผมก็คือไม่วงเล็บในช่วงเวลาอันใกล้นี้นะครับ เพราะว่าตลาดหุ้นไม่ใช่สิ่งที่ทำนายได้โดยง่ายนะครับเหตุผลหลักๆก็คือจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ผมขอโค้ดนะครับหรือว่าให้ reference กับคุณกับหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Sapiens นะครับ A Brief History of Humankind ใครติดตามผมมานานๆเนี่ยก็จะรู้ว่าผมเนิร์ดผม geek หนังสือเล่มนี้มากชอบมากนะครับแล้วก็มีเรื่องนึงที่คุณ โนอาเนี่ยนะครับฮารารีเนี่ยนะครับยูวัลโนอาฮารารีได้อธิบายไว้แล้วผมก็ชอบมากนะครับก็คือบอกว่าสภาพระบบในโลกนี้แบ่งเป็น2ประเภทก็คือ level 1 chaos กับ level 2 chaos นะครับก็คือระบบที่มีความยุ่งเหยิงระดับ1กับระบบที่มีความยุ่งเหยิงระดับ2ระบบที่มีความยุ่งเหยิงระดับ1เนี่ยคือคำทำนายเนี่ยไม่ส่งผลต่อระบบไม่ว่าเราจะทำนายอะไรถูกหรือผิดระบบก็จะดำเนินไปแบบนั้นอันนี้มักจะเป็นประสบการณ์ ไม่ใช่ประสบการณ์อันนี้มักจะเป็นปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์เช่นพระอาทิตย์ขึ้นทาง ตะวันออก ตกทางทิศตะวันตกแบบเนี้ยมันก็จะเกิดขึ้นแบบนั้นไม่ว่าคนจะเชื่อว่ามันเกิดขึ้นหรือคนจะไม่เชื่อว่ามันเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นแบบนั้นไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าคนจะเชื่อว่าโลกแบนหรือคนจะเชื่อว่าโลกกลมแต่โลกก็เป็นแบบนั้นเหมือนเดิมใช่ไหมคือมันไม่ใช่ว่าโอ้โหพอคนเชื่อว่าโลกแบนโลกก็ค่อยๆแบนลงแต่พอคนเชื่อโลกกลมโลกก็ค่อยๆกลมขึ้นนะครับอย่าลืมว่าความเชื่อเรื่องโลกกลมโลกแบนเนี่ยก็เป็นจุดตัดสินหนึ่งในมนุษยชาติเหมือนกันนะประวัติศาสตร์ของเราก็มีช่วงเวลาที่แตกต่างกันมาก แต่โลกก็เป็นแบบเดิมครับโลกก็ไม่ได้กลมหรือแบนนะครับยกเว้นว่ามันมีคนที่เชื่อว่าโลกแบนจริงๆแล้วก็เอาไปเครื่องอะไรไปบีบอัดโลกให้มันแบนได้อันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะครับดังนั้นเนี่ยพวกปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมีโอกาสที่ AI จะไปได้ไกลมากแล้วก็ทำนายได้แม่นยำสักเกือบ 100% เพราะว่าการทำนายของเขามันไม่มีผลอะไรต่อระบบคือระบบไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆที่เกิดจากการทำนายดังนั้นเนี่ย AI จะพาวิทยาศาสตร์จะพาคณิตศาสตร์จะพาศาสตร์ต่างๆเหล่านี้ไปได้ไกลมากเพราะว่าระบบพวกนี้มักจะเป็นระบบที่เป็นอิสระต่อการทำนายนะครับแต่พอมาถึง level 2 chaos นะครับหรือว่าการยุ่งเหยิงระดับ2เนี่ยอันนี้ยากขึ้นเพราะว่าคำทำนายต่อระบบ ส่งผลต่อระบบนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเช่น ถ้า เราทำนายว่าเศรษฐกิจจะไม่ดี คนที่เห็นคำทำนายนี้หรือคนที่ทำนายแบบนี้จะใช้จ่ายน้อยลงเพราะต้องเก็บเงินไว้เผื่อใช้ในช่วงวิกฤตในอนาคตแบบนี้เศรษฐกิจก็จะไม่ดียิ่งขึ้นไปอีกถูกไหมครับเพราะว่าคนใช้จ่ายน้อยลงมันก็จะเกิดวนลูปไปแบบนี้หรือว่าการทำนายตลาดหุ้นถ้าเราทำนายตลาดหุ้น ว่าพรุ่งนี้หุ้นจะขึ้นนะครับแล้วก็ เราก็จะซื้อแต่วันนี้ถูกไหมเพราะเรารู้พรุ่งนี้หุ้นจะขึ้น <laughs> ใช่ไหมเราจะรอซื้อพรุ่งนี้ทำไมอ่ะเราก็ซื้อวันนี้สิกอะไรมากกว่าอย่างเงี้ยนะครับมันก็กลายเป็นการทำนายระบบดังนั้นหุ้นมันก็มักจะขึ้นตั้งแต่วันนี้วันที่เริ่มมีการทำนายคือมันไม่รอว่าให้ผลทำนายเป็นจริงก่อนดังนั้น level 2 chaos เนี่ยจึงเป็นระบบที่คาดการณ์อนาคตได้ยากมากซึ่งแน่นอนว่าตลาดหุ้นและสภาพเศรษฐกิจโลกเป็น level 2 chaos ครับเพราะว่ามันเกี่ยวพันกับนักลงทุนนักเก็งกำไรแล้วก็นักธุรกิจประชาชนปริมาณเป็นแบบเป็นพันๆล้านคนอ่ะถูกไหมดังนั้นเนี่ยมันไม่มีการทำนายใดที่ static หรือว่าหยุดนิ่งทำนายปุ๊บแล้วถูกต้องปั๊บโอเคถ้าคุณปิดตลาดหุ้นไม่ให้มีการซื้อขายเลยอาจจะทำนายถูกได้ 100% ก็ได้นะครับแต่มันไม่ใช่แบบนั้นไงถูกไหมทุกวันมันมีการถ้าใครทำนายได้คนหนึ่งราคามันก็จะผันแปรไปตามเงื่อนไขในการทำนายด้วยดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าการทำนายของเราจะถูกจะผิดกับระบบอย่างเดียวเพราะระบบมันเกี่ยวข้องกับคนดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะทำนายระบบให้ถูกต้องจริงๆเนี่ยเราต้องทำนายความเชื่อความคิดของคนคนอื่นได้ด้วยว่าคนคนอื่นน่ะ เชื่อแบบไหนคิดแบบไหนคือเราต้องทำนายจิตใจของมนุษย์ได้เป็นพันๆล้านคนเราจะถึงสามารถทำนายตลาดหุ้นได้อย่างแท้จริง ทำไมผมจึงคิดว่า แล้ววันหนึ่งมันอาจจะ robot หรือว่า AI อาจจะชนะมนุษย์ก็ได้นะครับ ผมเชื่อมั่นว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าวันหนึ่งเนี่ยคนหันไปใช้ AI เทรดกันมากๆหรือว่าใช้ robot เทรดกันมากๆสักแบบเกือบ 100% อย่างเงี้ยอัลกอริทึมหรือว่ารูปแบบความคิดเนี่ยมันจะเริ่มเข้าใกล้กันมากขึ้นเรื่อยๆจิตวิทยาเริ่มจะไม่ค่อยมีผลกับตลาดแล้วเพราะว่าหุ่นยนต์มันไม่มีหัวใจเนอะโอ้ยพูดแล้วโคตรเหมือนวรรณกรรมเลยนะครับก็ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่การตัดสินใจทุกอย่างมันจะมีความเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นแล้วก็เป็น reflect กันไป reflect กันมาจนทำให้ตลาดเนี่ยมีความเป็นทรงประสิทธิภาพสูงมากๆจนไม่มีใครสามารถหากำไรส่วนเกินได้เลยเพราะ AI ทุกคนรู้เหมือนกันหมดอาจจะทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าเป็น100ปีแล้วแล้วก็รู้ว่าโอ้โหแต่ละวันหุ้นจะขึ้นเท่านู้นเท่านี้แล้วก็ทำการซื้อดักซื้อดักซื้อดักไว้เรียบร้อยจนหมดคนทุกคนทำเหมือนกันหมดจนราคาเป็น pattern เดียวกันหมดเกินนี้แม้แต่สตางค์เดียวฉันก็จะไม่ซื้อต่ำกว่านี้แม้แต่สตางค์เดียวฉันจะไม่ขายราคาอาจจะเป๊ะมากเป็น forever ก็ได้นะครับซึ่ง1เราอาจจะต้องเหตุเงื่อนไขจะเกิดเหตุการณ์นี้มีได้2แบบ1คือคนทั้งโลกหันมาใช้ AI ได้หมดและมีเงื่อนไขการใช้ AI ด้วยคือไม่ใช่ว่าบังคับให้คุณซื้อแบบเราไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจซื้อขายอะถูกไหมเพราะว่ามันอาจจะทำให้ตลาดหุ้นมันเปลี่ยนไปเนี่ยเพราะว่าเราอาจจะกลัวจะซื้อจนขายก็ได้อาจจะต้องเป็น AI ที่ทำออกแบบโดยรัฐบาลทั่วโลกทำงานร่วมกันแล้วก็เป็นการบริหารเงินในคลังของรัฐบาลนั้นๆแล้วไม่มีการตัดสินใจซื้อขายเลยก็ปล่อยไว้ forever แบบนั้นก็อาจจะเป็นตลาดที่ทรงประสิทธิภาพมากก็ได้นะครับหรือว่าอีกเรื่องนึงก็อาจจะเป็น AI ที่เก่งมากแล้วก็มี black box อันหนึ่งที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะแต่มันสามารถทำนายความเชื่อความคิดของมนุษย์ได้เกือบ 100% คือเก่งมากๆนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ ยากนะครับที่จะเกิดได้ระดับนั้นคือถามว่า AI มีโอกาสจะชนะ นักลงทุนได้ไหมโอนี้คือชนะได้อยู่แล้วครับเพราะว่าอันนี้เราพูดในเชิงปัจเจกคือมนุษย์มีจิตวิทยาตลาดแต่ AI ไม่มีนะครับดังนั้นเนี่ย AI จะตัดปัญหาใหญ่ที่สุดของมนุษย์ไปได้หนึ่งเรื่องซึ่งมันทำให้มัน AI เนี่ยเก่งมากดังนั้นการชนะเชิงปัจเจกธรรมดาครับอันนี้ชนะอยู่แล้วแล้วก็หลายกองหลายอันก็ชนะเป็นปกติอยู่แล้วแต่ถ้าเทียบกับ forever ครับเทียบกับ ภาพมองเชิง systemic thinking นะครับไม่ได้มองเชิง individual thinking เนี่ยผมมองว่า AI ก็ไม่สามารถทำนายตลาดหุ้นได้ 100% ขนาดนั้นมันอาจจะเก่งในแง่ของการนำเงื่อนไขการลงทุนไปใช้ได้ดีมากกว่านิ่งกับตลาดมากกว่าเข้าใจอัปเทคข้อมูลปริมาณมหาศาลได้มากกว่าแต่นั่นไม่ได้แปลว่า มันเป็นนักลงทุนที่ perfect จริงๆนะครับเพราะว่าการชนะได้ 100% คือการคาดการณ์ทุก นักลงทุนแล้วก็ทุก stakeholder ในโลกนี้ได้อย่างครบถ้วนซึ่งมันคือการทำนายคนทั้งโลกครับผมคิดว่ายังไม่ใช่ภายใน10ปี20ปี30ปี40ปี50ปีข้างหน้านี้ที่จะเป็นแบบนั้นนะครับผมคิดว่ามันน่าจะใช้เวลาอีกมากมายพอสมควรอย่างน้อยก็เป็นอีก generation หรือ อาจจะไม่เกิดเลยตลอดชีวิตก็ได้นะครับเพราะว่าถ้านักลงทุนทั่วโลก ยังลงทุนด้วยตัวเองกันอยู่นะครับ AI ก็จะไม่สามารถทำให้ตลาดนี้มีประสิทธิภาพได้หรือว่ามันก็อาจจะทำนายตลาดได้ไม่ 100% เพราะว่ามันอาจจะไม่เข้าใจมนุษย์จริงๆก็ได้ครับว่ามนุษย์คิดบ้าอะไรอยู่เพราะว่ามนุษย์ก็เป็นสัตว์ประหลาดเหลือเกินนะครับอันนี้คือมุมมองของผมครับจะถูกจะผิด ตอบไปได้ครับแล้วก็ถ้ามีใครอยากจะคัดค้านไม่เป็นไรครับอันนี้แล้วแต่มนุษย์จะมองเลยครับเพราะว่ามันคือการทำนายอนาคตอะนะครับคนถามผมผมก็ตอบแต่ผมอาจจะผิดก็ได้ผมก็ผิดบ่อยไปนะครับผมไม่ใช่คนเก่งนะครับดังนั้นเนี่ยไม่สามารถยึดถือคำพูดของผมเป็นสรณะได้ก็เอาที่ท่านชอบครับเอาที่ท่านเชื่อเอาที่ท่านตัดสินใจแล้วก็ เลือกลงทุนครับอันนี้ก็คือหน้าที่ของเรานะอ่ะตอบคำถามกันหน่อยดีกว่านะครับ นะครับมีคนบอกให้ส่วนใหญ่จะเป็นขอหุ้นเนาะขอหุ้นก็ จดนะครับ สอบถามหน่อยครับหุ้นอย่างมาม่าโค้กเมกามีแบรนด์ของตัวเองและผลิตสินค้าส่งจำหน่ายไม่มีหน้าร้านถือว่าเป็นผู้ผลิตหรือค้าปลีกครับถ้าผลิต แล้วส่ง อย่างเดียวอันนี้เป็นผลิตแต่ถ้าอย่างเมกาเนี่ยมีธุรกิจจัดจำหน่ายด้วยอันนี้ก็ถือว่าบางส่วนก็เป็นค้าปลีกครับนะก็ต้องไปแยกธุรกิจเขาด้วยนะครับ เมกามี distributor นะครับซึ่ง distributor หุ้นลักษณะธุรกิจแบบ distributor คือซื้อมาขายไปก็เป็นค้าปลีกประเภทหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องไปแบ่งรายละเอียดกันดูอีกทีนึง โอเคอังคารหน้าขอฟังหุ้นที่พี่ขาดทุนอ่ะเล่าไปแล้วเมื่อวานนะครับก็ไปฟังได้ มีอะไรอีกเนี่ย อันนี้แล้วกันเพิ่งเริ่มเรียนรู้การลงทุนอย่างจริงจังได้ไม่นานก่อนหน้านี้ยังเรียนคอร์ส60วันของลงทุนศาสตร์ไม่จบก็อยากจะค่อยๆศึกษาหาความรู้ทำให้ไม่กล้าลงทุนในช่วงที่ตลาดแพนิคหนักๆเราเพราะคิดว่ายังไม่เข้าใจธุรกิจมากพอยังไม่เห็นภาพอะไรเลยเหมือนที่หลายๆคนพูดไว้อย่าลงทุนในสิ่งที่เราไม่เข้าใจซึ่งตอนนี้ก็พยายามเรียนรู้ติดตามข่าวสารอ่านให้มากขึ้นแต่จะรอให้พร้อมมากๆค่อยลงทุนคงไม่ได้เริ่มลงทุนแน่เลยอยากให้พี่เบสแนะนำและแชร์ประสบการณ์ในการลงทุนช่วงวิกฤตแนวคิดการตัดสินใจเพราะตอนนี้ตลาดก็เด้งกลับมาแรงมากเรียกได้ว่าตกรถไปไกลแต่หลัก VI จริงๆต้องดูเรื่อง valuation ว่ามูลค่าเทียบกับราคาตอนนี้เป็นยังไงซึ่งส่วนต่างหายไปเยอะแล้วพี่เบสคิดว่าอย่างน้อยอีก1ปีควรจะมี upside เท่าไหร่ถึงน่าลงทุนครับ คือ <laughs> น้องถามแล้วน้องก็ตอบตัวเองทุกข้อเลยอะใช่ไหม <laughs> น้องถามแล้วผมควรจะลงทุนไหมผมไม่น่าจะลงทุนเพราะว่าผมความรู้ยังไม่ดี ตอนนี้ตลาดขึ้นมาไกลแล้วทำยังไงดีต้องดู valuation เป็นหลักน้องก็ตอบคำถามน้องหมดแล้วนะครับพี่ก็ไม่รู้จะตอบอะไรอ่ะมีคำถามสุดท้ายที่น้องไม่ได้ตอบตัวเองนะครับก็คือมีเปอร์เซ็นต์ upside เท่าไหร่ถึงน่าลงทุนก็โดยทั่วไปผม มองหาหุ้นที่มี upside สัก 50% นะครับไม่ใช่50% ได้ไหมเด้งหนึ่งอะครับอยากได้หุ้นที่1เด้งอะ1เด้งในสัก3ปี5ปีอย่างเงี้ยชอบนะครับ1ปีนี่ก็สัก 20% ผมว่าก็โอเคนะ 20-30 ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับในช่วงเวลาปกติแต่ถ้า ได้สัก 50% นี่ก็ว้าวมากหรือ1เด้งนี่คือมหัศจรรย์นะครับซึ่งแน่นอนว่าหุ้น1เด้งในช่วงวิกฤตเนี่ยหาได้ไม่ยากนะครับก็นะมีเยอะแยะบางตัวหลายเด้งแล้วด้วยนะครับก็ประมาณนี้ปีนี้นะครับผมเชื่อมั่นว่า ก็ยังตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับทุกวันนี้ตลาดหุ้นบางตัวก็ไม่ได้แพงบางตัวก็ถูกมากนะครับ ก็เลือกเอานะครับเลือกให้ดีถ้าเลือกผิดก็อาจจะเจ๊งได้ถ้าเลือกดีก็กำไรนะครับเพราะว่าอันนี้มันไม่ค่อยฟันมันมีหุ้นที่ทั้งแพงและถูกในเวลาเดียวกันนะครับใช้ความรู้แล้วจะหาเจอแต่ถ้าเป็นช่วงที่ตลาดแพงไปเลยนี่จะหายากมากหรือถ้าช่วงตลาดถูกก็เลยก็จะหาง่ายมากตอนนี้มันกลางๆครับพอกลางๆมันก็ค่อนข้างที่จะมีโอกาสได้เลือกนิดนึงนะครับก็ลองเลือกดูลองตัดสินใจดูนะครับดูจากอัพไซด์ก็ได้นะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST